Run.
มาแบบรีบร้อน โห มีข่าวด่วนข่าวใหญ่ ข่าวดีข่าวเด่นข่าวดัง ไม่รู้ว่าข่าวดีหรือเปล่า เออ พอดีว่ามหาเทพอายุโอเคทักมาหาพี่ว่ะน้องๆหนูๆทุกคน พี่รีบวิ่งมาเลยครับ อาบน้ำอยู่ไม่อาบแล้วครับ ผมยังไม่ทันเซ็ตความหล่อเหลาแบบสไตล์ BIKII motherfucker แอมไม่ได้องค์ไม่ได้ act อะไรกันเลยนะครับน้องๆ เออ ในเมื่อมหาเทพอายุโอเคทักมาพูดแบบนี้แสดงว่ามันไม่ธรรมดา พวกเองอ่ะที่ไม่เคยติดตามมาก่อนน่ะ ช่องพี่อ่ะรู้หรือเปล่าว่ามันอ่ะเป็นมหาเทพเจ้าโปร เออ ทั้งในการแข่งขันในช่องในอะไรก็แล้วแต่มันใช้โปรแต่มันเสือกดัง เฮ้ย มันกลับมาอีกแล้วว่ะไอ้ไว้สี่ราชาปอ เกินไปหรือเปล่าให้โฟกัสดีๆไอ้น้องอ่ามาเดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่จะพาเราไปดูคลิปใหม่กันพี่ยังไม่ได้ดูเลยสักกระแอะเดียวนะครับตั้งแต่มหาเทพอายุโอเคทักมาปุ๊บพี่วิ่งมาเลยดูดิครับยังแบบ เซ็กซี่อยู่เลยยังใส่เสื้อผ้าไม่เสร็จเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไม่พูดพร่ำทำเพลงมากมายก่ายกองเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกองแก้วเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย let's go ล่อเฉยสปอนเซอร์เข้าแล้วเว้ยวันนี้ครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ FBS Copy Trade Application ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับน้องๆหนูๆทุกคนแบบงานมันก็หายากเงินก็หายากวันนี้ครับพี่เลยมีแอปพลิเคชันดีๆมาแนะนำ FBS Copy Trade แต่เดี๋ยวก่อนพอได้ยินคำว่าเทรดอย่าเพิ่งกดข้ามกันนะทุกคนบอกเลยว่ามันไม่ได้เป็นการเล่นหุ้นแบบยากขนาดนั้นครับในวงการการเล่นหุ้นมันยังมีวงการ Copy Trade อยู่นั่นก็คือแอปพลิเคชันตัวนี้แหละครับที่รวบรวม professional ในการเทรดเล่นหุ้นระดับแบบแนวหน้าของโลกใบนี้ครับเขาจะมาเปิด Copy Trade ให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้ไปส่องประวัติของเขาว่าเฮ้ยคนนี้เซียนว่ะเฮ้ยคนนี้เก่งว่ะแล้วเราจะลดความเสี่ยงในการเล่นหุ้นเองเพราะฉะนั้นเราจะไป Copy Trade ของไอ้คนนั้นมาเราไปลงเงินอย่างเดียวแต่ให้ไอ้คนนั้นน่ะไอ้คนเก่งอ่ะเป็นคนเล่นให้เราเอ้ย ง่ายเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยงงเลยนะและถ้าถามถึงความน่าเชื่อถือนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ครับมียอดดาวน์โหลดมากกว่า แปด ล้านผู้ใช้งานครับตั้งแต่เปิดตัวมาและ FBS Copy Trade ตัวนี้ยังเป็นแอปพลิเคชันแนวหน้าที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแอป Copy Trade ที่ดีที่สุดในโลกนะตอนนี้ด้วยนะครับทุกคนเอ้ยความเสี่ยงน้อยแต่ว่าการลงทุนทุกอย่างก็ต้องมีความเสี่ยงแต่มันจะเสี่ยงน้อยขึ้นอ่าถือว่าเป็นข้อดีนะครับทุกคนนะและยังบอกเลยว่าระบบหลังบ้านเนี่ยทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและรองรับถึง สิบห้า ภาษา โหโคตรเจ๋งและนอกจากจะเป็นแอป Copy Trade แล้วนะครับน้องๆหนูๆทุกคนยังสามารถเนี่ยชวนเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยกันได้มาทำทุนหาเงินบอกเลยว่าถ้าน้องๆชวนเพื่อนเข้ามานะครับแล้วเพื่อนเนี่ยสามารถทำตามเงื่อนไขการสมัครของแอปพลิเคชันได้น้องๆจะได้เงินลงทุนไปฟรีๆเลยสิบห้าดอลลาร์หรือประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้เลยเอ้ยเยอะนะจะบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากศึกษาเรื่อง Copy Trade นะครับบอกเลยว่าต้องลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูแล้วแหละครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะครับบอกเลยว่า FBS Copy Trade ตัวนี้ทำเงินได้จ่ายจริงบอกเลยว่าดีจริงลองหาข้อมูลดูเลยครับถ้าไม่เชื่อพี่จะไปเชื่อใครเออโอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยดีกว่านะครับ let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวอยู่หน้า YouTube แล้วพี่พิมพ์หาบอกไว้สี่สี่เลยนะน้องๆบอกเลยว่าคลิปใหม่มันห้าชั่วโมงก่อน Never die พันละเดโฮ บักกะตายเท่าบอกเลยนะว่าเนี่ยพี่พี่ทำก่อนทำคลิป R U OK อีกดูดิครับ It's time R U OK ได้เวลาเปลี่ยนเป็นฮีโร่ของ R U OK พี่ยังไม่ได้ดูเลยเห็นไหมถ้าดูแล้วมันจะขึ้นแถบแดงใช่ไหมทุกคนนี่ยังไม่ขึ้นแถบแดงครับยังไม่ได้ดูเก็บไว้ดูพร้อมน้องๆทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไว้สี่สี่สี่กันก่อนเลยพี่ว่ามันต้องแบบมหาเทพบักนี่ที่มันหายตัวไปนานหาโปรตัวใหม่เออไปดูคลิปกันเลย let's go ยาดรู้ ยาดรู้ เฮ้ย มันกาลิก กาลิกกันหรือเปล่านี่มันเบจิต้าหรือเปล่าเฮ้ย หอป้ายกดไลค์คุ้นๆเฮ้ยโอ้โหมีเอฟเฟกต์ข้างหลังไว้สี่สี่ลอยมาแบบนี้ด้วย โอ้โหเม็ดเดียว โอ้โหอันนี้ยังไม่เวอร์อันนี้ยังไม่เวอร์ อันนี้ยังธรรมดาอันนี้ยังธรรมดาน้อง อันนี้ยังธรรมดา กูยังชอบมึงเลยไว้ อันนี้ธรรมดาอันนี้ธรรมดาอันนี้ธรรมดาธรรมดาธรรมดาจริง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 ดูดูรีเมาส์ดูรีเมาส์กลางจอโอ้ธรรมดาช็อตแบบเนี้ย นี่ไงนี่ไงยังไงนี่ไงธรรมดาตีหัวลวดไม่เวอร์ไม่เวอร์ไม่เวอร์ เฮ้ยแอมด้วย ไม่เวอร์ไม่มีเหลือง มึงอย่างน้อยมึง skip ลบ damage เหลืองอะอะกูว่า What the fuck เยสเยสได้ยินเสียงว่าเยสไม่เวอร์ไม่เวอร์ไม่มีช็อตเวอร์เลยครับไปสี่ ปั๊บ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  เฮ้ย เฮ้ย
آه آه مسلم.
ใครมีสคริปต์ ใครมีสคริปต์ฟังปากพี่ใครมีส่งมาให้กูดูดิ ว่ามันเป็นยังไงวะ อยากลองอยากรู้ว่ะเฮ้ย วิ่งสับยิงแบบนี้เลยเหรอ ไม่ได้ ไม่โอเมื่อกี้มันไม่ได้ไหมเฮ้ย มึงจะเอาไก่มายังไงก็แล้วแต่มันก็ไม่ ปืนมันไม่ได้ดูดดูดหัวขนาดนั้นปะวะ โยกซ้ายยิงขวาโยกซ้ายยิงขวา โอ้โห never die มันจะมันจะสื่อประมาณว่ากูใช้โปรแล้วไงเหรอก็กูแบบไม่มีมันตายอ่ะ กูอยากจะร้องไห้ ไอช็อตเมื่อกี้มันเวอร์เกินมนุษย์มนาเกินต่อให้วิ่งมามันก็ทำยากทุกคนวิ่งตรงๆมาสี่คนก็ทำยากประกวดเลยประกวดช็อตไว้สี่สี่ช็อตเมื่อกี้กระโดดยิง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 สี่หัวจัดฉากได้ฟังปากพี่จัดฉากได้ใครทำได้โหดได้ตึงเท่าบอกไว้สี่สี่แบบเมื่อกี้เอาไปเลยพันเพชร เอาไปเลยพันเพชรเดี๋ยวพี่จะโพสต์หน้าเฟซพี่ เนี่ยช็อตแบบเนี้ยเนี่ยโดดยิงเงี้ยโดดยิงอย่างเงี้ยโดดยิงอย่างเงี้ยขอเวอร์เวอร์ ใครทำได้เอาไปเลยหนึ่งพันเพชรขอแบบเวอร์ที่สุด ไม่ไหวละไอ้บิ๊กมันเดือดละ พี่อยากจะดูหน่อยพี่เชื่อว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้วก็น้องๆฝีมือดีเยอะใครทำได้ bunny shot เขาเรียกว่าอะไรนะ bunny bunny jump bunny jump shot แบบไว้สี่สี่สี่หัวสี่เม็ด จัดฉากได้วิ่งมาตรงๆเลยจัดฉากแต่ขอแบบไม่มีพลาดใครทำได้เอาไปเลย คนที่ทำได้ดีที่สุดเหมือนที่สุดแล้วก็เวอร์ที่สุด กี่คนก็ได้ทำได้เอาไปเลยคนละพันเพชร ทำได้สิบคนก็เอาไปสิบคน ไอ้บิ๊กมันเดือดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเป้าทำไมเป็นแบบนั้นล่ะน้อง นี่ไง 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 ใครทำได้แบบนี้เอาไปเลย โอ้มันก็เวอร์เกินน้อง ดูดิ โอ้เกิน โอ้โหหัวแตก ตาย เออแต่ถือว่ามันคัดคลิปมาเนียนนะทุกคนมันคัดคัดคลิปมาเนียนโอ้โหดูดิ โอ้โหเร็วไปเนาะ โอ้โหแต่ดูเชิงดู step แล้วคือมันโอเคนะเว้ยมันเป็นคนที่แบบมีฝีมือแหละแต่ว่าการที่จะยิงได้แบบนี้ทุกเม็ดมันมัน อย่างที่เรารู้อ่ะไอ้เหี้ย มันเกินมนุษย์มนาเกินไป มันต้องมีใช้ดูดบ้างแหละกูว่ามันต้องมีใช้ดูดสคริปต์ดูดหัวบ้างแหละวะ ไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ดูดเลยอ่ะ มันไม่ใช่ว่ามันจะ งัดได้ตลอดแบบนี้ ดูดิ โอ้ มันก็โพดโพ นั่นน่ะเขากระโดดเฉียงด้วยยังโดนเลย เอ้ายิงแล้วรีเมาส์ยิงแล้วรีเมาส์ ใช่เหรอเฮ้ย มึงกดยังไงของมึงเนี่ยมึงยิงแล้วรีเมาส์ตลอดเวลาเลย โอ้โหลูกซองระยะพันเมตรครับ ลูกซองระยะนั้นมันติดทุกเม็ดได้เหรอวะทุกคนขอดูอีกหนึ่งทีดิ ลูกซองระยะนี้มันเนี่ย ทุกเม็ดเลยเหรอ โอ้มีสิบสองเม็ดหนึ่งนะแต่มันก็มันก็ไกลนะเว้ยเฮ้ย
ولي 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 كمل أول كمل.
มึงจะเอาเวอร์ไปไหนเนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยช็อตเทียเนี่ย
قال لي أرناؤوط بحال دايرة في شونسون تبكي.
คือ โอ้พูดไม่ออกพูดไม่ถูกไอ้เหี้ย คือมันทำได้แหละเข้าใจว่ามันทำได้นะแต่ว่ามันมันเป๊ะไปเพราะว่าเหี้ยมันโหดโหดไปอ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ แม่งทำใจเชื่อยากว่ะอยากจะคิดว่ามันเก่งอยู่แหละดูดิดูดิ มันไม่มีแทบเวลาให้วางเป้าเลยอ่ะ ไอ้โอ้ ช็อตเมื่อกี้ยิงยังไง ทุกคน ไหนวะ คนดูนี่ ปั๊บตัวต่อไปนะดูนะ โอ้โหยังไม่ทันมองเห็นคนเลย มึงเอาแชมป์จักรวาลไปเลยอย่างนั้นอ่ะ ไอ้พวกนี้ทำได้พวกนี้พี่ก็ทำได้ปืนลูดเนี่ยแต่ไอ้โดดสับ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 ไม่มีเวลาให้วางเป้าเลย พ่อหน่ะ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 อันนี้กูก็ทำได้น้อง พ่อหน่ะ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 สี่หัวลวดวูดเปเกอร์ มันประมาณยิงยิงโอ้โหจังหวะแบบเมื่อกี้คือยิงยากเวอร์ ตีลังกาแล้วกระโดดนะเมื่อกี้นะตีลังกาแล้วกระโดดแล้วยิงนะครับ เราดูอะไรอยู่วะเนี่ยทุกคน ไอ้เหี้ยแต่มันเนียนจริงนะเว้ย คือถ้ามันไม่ใช่โปรนะ มึงโอ้โห มึงระดับโลกจักรวาลมา ไม่มีใครสู้มึงหรอกบนโลกใบนี้เอาจริงๆดูดิดูดิ แต่นี้ดูออกแหละว่ามึงจัดฉากให้วิ่งมาแต่แต่แบบ มันก็โดนทุกเม็ดเกินมึงพลาดหน่อย เชียเวอร์จัด motherfucker มากอ่ะโอ้โห โอ้โห เย้ทำใส่ท้ายสามล้านห้าแสนดูดิมันดังขึ้นดังขึ้นเป็นยังไงทุกคนพวกเองว่ามันโอ้โหเกินไปหรือเปล่าวะเอางี้นะตามที่พี่พูดเลยใครทำไอ้ bunny jump shot อะไรยิงแบบสับยิงสับยิงสับยิงได้ขอดูสักสองสามช็อตหน่อยสองสามช็อตหมายถึงสี่หัวสองสามครั้งอ่ะ ใครทำได้โชว์พี่หน่อยไม่ว่าจะเป็นตัวตึงระดับโลก YouTube บอก Youtuber ส่งมาเลยพี่อยากจะเห็นนักเห็นหนาว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเหรอมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะเดี๋ยวพี่จะเข้าห้องไปไฮไลท์ไปลองทำบ้างแล้ววิ่งจัดฉากมาเลยโดดจ้ำยิงโดดจ้ำยิงสี่หัวเนี่ยเฮ้ยมันก็ไม่น่าจะเกินมือไอ้ BIKII หรือเปล่าวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าใครมีสคริปต์ส่งมาให้พี่ได้หลังไมค์เลยขอลองหน่อยพี่ได้ยินมาว่ามันมีปรับเปอร์เซ็นต์ดูดด้วยดูดหัวแบบกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเมาส์เมาส์มันจะไม่ดูดวุบเข้าหัวแบบ แบบไม่เนียนอ่ะมันจะเป็นแบบ พอเมาส์มาใกล้แล้วพอกดยิงมันค่อยดูดขึ้นหัวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันโคตรล้ำเลยนะเว้ยโอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามช่องพี่ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับคนดีแบบพี่ด้วยนะครับไม่ได้เล่นโปรไม่ได้เล่นเกมด้วยอ้าวเฮ้ยไม่ใช่นะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ มา